โอ้ยเขาเดินไปทางนู้นเว้ย โอ้โหไม่โดนสัก skill เลย ผมแม่คุณ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย ตายเข้ามาอย่างนี้ แล้วดึงอะไรครับ ดึงอะไรครับ เองเรามาป่วนฟ้ามันดีกว่า มากำลังมาฟ้าแล้ว ยังไงมันก็ไม่มีเอ้ย เอ้าไปแดงว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปเริ่มแดง เฮ้ยมันเริ่มฟ้าตอนไหนวะไปเช็คอยู่นะ ไปมันเอาแดงอยู่ตอนเนี้ย เอาแดงเอาแดงเอาแดงเออสวยมันได้ <laughs> ตายพัดตาย
An ally has been defeated. You have been defeated.
ยานเข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
แคลรี่ไม่มาเลยอ่ะ
An ally has been defeated.
โจมตี
An enemy has been defeated.
เออ
An enemy has been defeated.
แคลรี่มาก็ได้แล้วเนี่ย แล้วดึงโดนไงถ้าดึงโดนไง
An enemy has been defeated. Double kill.
สวย ไวโอ carry ก็โดนดึงสิอย่างนี้ได้ปะ โอเค
Onslaught.
สวยหยานเข้าหลังนะหยานเข้าหลังนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคหยานยังมัวยุ่งกับคลิปป่าอยู่
Bloodbath.
สวย
An ally has been defeated.
เอื้อ ปอบตี
Enemy double kill.
เอ้ามานาหมดเหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคดึงโดนล้างทำไมล้างทำไม ล้างทำไมสโลไปที
An enemy has been defeated.
เอาต่อ สโลไปอีกทีนึง
Tower has been destroyed.
ตายสวยสวย
Double kill.
ก็เดินมาเช็คก่อนนะตอนเนี้ย ว่างเปล่า
Enemy ultimate.
เอามันเอามันเอาไม่มีใครอยู่
An enemy has been defeated.
น้องตาย พอดี ยานมานะ เอ้ากิ้งหลบพอดี ยานนะอยู่ข้างหน้านะ โอเคปลอดภัย ไม่รู้อยู่ตรงไหนละ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เปิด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 
An enemy has been defeated.
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
สโลให้อีกทีนึง สโลให้อีกทีนึง
An ally has
สโลแล้วก็ดึง โอเค
been defeated. Enemy onslaught. Your team has
ช่วยดู นาตายา
สวยงาม ขอสักคนตามมา
ศัตรูเรียก
นั่นแหละ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
หยานมานะ แล้วอีกดึงมันไม่ได้วะ ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว สวย ไบโอดึงไบโอดึงไบโอโดน
Ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
ไม่นะ ฉันอยู่คนเดียว มีใครช่วยไหมมีใครช่วยไหม มีใครช่วยไหม เออมาสักทีมาสักทีเออเอออย่างนั้นแหละ โอ้ยดึงไม่โดน <laughs>
Your tower has been destroyed.
เอาฟ้าป่ะ รอเลย ได้ป่ะ เอ้าใครได้อะไวโอได้โอ้โถ จัดมัน จัดมัน
An enemy has been defeated.
นี่โดนใครวะน่ะโอ้ยหยาน เออ เกดดี้ช่วยด้วยเกดดี้ช่วยด้วย เออ สวยวิทย์เออ
Enemy triple kill.
สวย
Down.
เอาดิ2 ต่อ 2 2 ต่อ 2จังหวะนี้เอาสวิต เอ้ย สวิตหงายท้อง
Ally has been defeated.
ได้ปะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นึกว่าจะไม่ได้
An enemy has been defeated.
เอาไม่มีใครตามเลยเหรอมาดิ ป้อมแค่นี้เองยิงเลยเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เอาหลบได้ปะเขาหลบได้ปะ เอาโดนปะนะปล่อย skill โดนปะนะ
An ally has been defeated.
<laughs> ตายสวย
An enemy has been defeated.
เอาอีกเอาอีก เออ ตีไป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 สวยสวยไอ้นี่เข้าหลังไอ้นี่เข้าหลัง
Team has destroyed a tower.
เอ้ามัน skill กลับหลัง
Your team has destroyed a tower.
มันเป็นเทคนิคเหรอ
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เฮ้ยหยาน เข้า หลังว่ะ ไปก่อนแล้วจ้า
Your team has destroyed a tower.
carry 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 เห็นไหม carry โอ้โห carry โอ้โห run อย่างเดียวเลย
อะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
ไม่ได้แล้ววะ ไม่ได้แล้ววะ ไม่ได้แล้ววะยื้อได้แค่นี้วะ ยื้อได้แค่นี้วะเอาดิเอาดิ สวย
An enemy has been defeated.
เอาอีกตัวเดียว ได้ปะ โอเคเอาโดนสวน
Onslaught.
คิดว่ามันจะอยู่นี่ปะ ไม่มีมาเอาฟ้าดิมาเอาฟ้าดิ ยังดึงโดน
An enemy has been defeated.
ปล่อย skill ไปรัวๆ เออสวยสวย
ช่วยด้วย
ไม่มีใครตามมาเลยเหรอ ดูดไว้โอ้ย carry ไม่ดู map เลย โอ้ย โอ้ย carry เอ้ย carry ผมไม่ดู map เลยโอ
An enemy has been defeated.
้ย ยังก็ได้สองไปแล้วเนี่ย
Infinite Slayer has been defeated.
โอ้ยดึงโดนแต่ ไม่ทันว่ะ เอาดิเอาล้างมาแล้วล้างมาแล้ว ใครจะโดน เยอะไป ดึงมาดึงมาตรงบางเนี่ยดูดไปด้วยเนี่ย
Ally has been defeated.
โอเคสวย
Double kill.
ตามมาเล่นต่อเอาเขาเดินหลบ <laughs> บ้านแตกแล้วเนี่ย โดนโดนเดี๋ยวดึงออกมาเดี๋ยวดึงออกมา ดึงไม่โดนด้วยปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไป เอาสิ <laughs>
Victory!